สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เจอกันเช่นเคยในรายวิชาคณิตศาสตร์ปลายครูกวางนะคะวันนี้เป็นคลิปวิดีโอของวันที่17พฤศจิกายนนะคะ,ะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการหารนะคะเมื่อพร้อมแล้วตาคุณครูมาเลยนะคะ,ะสำหรับประโยคสัญ,ญลักษณ์นะคะการเขียนประโยคสัญ,ญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบในข้อที่1น,นะคะแม่มีไก่ทอด10ชิ้น นะะักเรียนสามารถเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า24นะคะ,ะดูแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะแม่มีไก่ทอด10ชิ้นนะคะไก่ทอด10ชิ้นตรงนี้เนาะต้องการจัดใส่จานจานละ5ชิ้นแม่จะจัดใส่ได้กี่จานนะคะโจทย์ถามบอกแล้วจะอยู่ด้านท้ายของประโยคเห็นไหมคะแม่จะจัดได้กี่จานนะคะโจทย์ถามเนาะ โจทย์บอกค่ะจะอยู่ด้านหน้าของประโยคนะคะก็คือแม่มีไก่ทอด10ชิ้นต้องการจัดใส่จานจานละ5ชิ้นเห็นไหมคะนักเรียนดูจากภาพเห็นไหมคะในถาดจะมีไก่อยู่ทั้งหมด10ชิ้นนะคะก็ต้องการจัดใส่จานเนี่ย5ชิ้นก็ถามว่าจะได้กี่จานนะคะให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ด้วยนะคะเราหาคําตอบอ่ะทีนี้จากไก่ทอดมีทั้งหมด10ชิ้นนะคะน้องนับไิ10ชิ้นเหมือน เหมือนกันไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะสิบชิ้นนะคะต้องการที่จะจัดใส่จานเป็นไงคะห้าชิ้นเราก็นับเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะนี่ก็คือเป็นจานที่หนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะเป็นจานที่สองนะคะก็จะได้ว่าไก่ที่อยู่ในจานเนี่ยจานแรกห้าชิ้นนะคะ แล้วก็จานที่2ก็มีอยู่5ชิ้นเห็นไหมคะแสดงว่าถ้าเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นั่นก็จะได้ว่า10ห,หารด้วย5เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่คะอ่าสใช่ไหมก็จะได้คําตอบว่าแม่จะจัดได้กี่จานคะอ่า2จานนั่นเองคะ่ะมาดูข้อต่อไปนะคะข้อที่2แม่มีส้มอยู่ทั้งหมด16ผลนะคะจัดใส่ถุงทั้งหมด4ถุงถุงละเท่าเท่ากันนะคะแม่จะจัดส้มได้ถุงละกี่ผลนะคะ โจทย์ถามก็คือแม่จะจัดส้มได้ถุงละกี่ผลนะคะส่วนโจทย์บอกก็คือแม่มีส้ม16ผลจัดใส่ถุง4ถุงถุงละเท่าเท่ากันนะคะ,ะให้นักเรียนเขียนประโยคสัญ,ญลักษณ์นะคะแล้วก็หาคาตอบว่าแม่เนี่ยจะใส่ได้ถุงละกี่ถุงนะคะเรามาดูกันส้มเมื่อกี้กวางยกมานะคะส้มเมื่อกี้เนี่ยจะมีทั้งหมด16ผลใช่ไหมคะซึ่งแม่เนี่ยต้องการที่จะจัดใส่ถุงทั้งหมด4ถุง เดี๋ยวมาจัดพร้อมๆกันนะคะอ่ะส้มลูกที่1อ่าก็จัดใส่ในถุงที่1นะคะอ่ะไปแล้วนะหลึงผลนะส้มลูกที่2ก็จัดใส่ในถุงที่2นะคะส้มลูกที่3ก็จัดในถุงที่3นะคะส้มลูกที่4ก็จัดในถุงที่4นะคะต่อไปส้มลูกที่5เราก็มาใส่ในถุงที่1อ่าอ่ะผลต่อไปก็ใส่ในถุงที่2 นะคะลูกที่7ใส่ในถุงที่3ลูกที่8ใส่ถุงที่4นะคะตอนนี้ไปละว8เนาะลูกที่9ใส่ในถุงที่1 10ก็ใส่ในถุงที่2นะคะส1ถุงที่3 12ถุงที่4 10เท่าไัร่สิบสาถุงที่1 14สถุงที่สองถุงที่ ส6พอดีเลย4ถุงไม่มีเหลือละส้มสแสดงว่าถ้าเราต้องการเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า16ใช่ไหมคะซึ่งส้มจำนวนส้ม16ผลหารด้วย4ก็คือจำนวนถุงจะได้ถุงละเท่าไหร่คะอ่าก็คือจากรูป4นั่นเองนะคะ,สะแสดงว่าแม่จะจัดส้มได้ถุงละ4ผลนั่นเอง ยากไหมคะแบบนี้อ่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูในแบบฝึกหัดหน้าที่25กันต่อเลยนะคะวิเคราะห์โจทย์พร้อมกันนะคะพ่อนะคะซื้อปลา12ตัวแบ่งใช้ทำอาหารวันละ3ตัวเขาถามว่าพ่อแบ่งปลาใช้ทำอาหารได้กี่วันตรงนี้ก็คือโจทย์บอกก็คือพ่อซื้อปลา12ตัวแบ่งใช้ทำอาหารวันละ3ตัวนี่คือโจทย์บอกนะคะก็คือวัด้านหน้า ด้านหน้าของประยคนะคะส่วนโจย์ถามก็คือจะอยู่ด้านหลังของประโยคพ่อแบ่งปลานะคะใช้ทําอาหารได้กี่วันนี่คือด้านหลักของประโยคก็สามารถเขียนประยุสัญลักษณ์ได้เป็น12หารด้วย3ซึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะอ่าสี่นั่นเองนะคะก็จะได้ว่าพ่อแบ่งปลาใช้ทําอาหารได้4วันนะคะซึ่งการหารตรงนี้นะคะนอกจากจะใช้รูปแบ่งนะคะลองลอง รูปแบ่งแล้วนักเรียนก็สามารถไปดูสูตรคูณแม่3ได้นะคะว่า3คูณอะไรได้12นะคะ3คูณ4นะคะเท่ากับ12นะคะหรือใครจะใช้แผ่นภาพแบบที่ครูวางสอนเมื่อกี้ก็ได้นะคะหรือช้จะใช้วิธีการหาคำตอบโดยการหารอ่านี่ก็คือคำตอบก็คือ4ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่4นะคะตะวันมีเงิน48บาทอ่านี่คือจุดบอกวักแรกนะคะต้องการซื้อขนมชิ้นละ6บาทนี่คือจุดบอกวักที่2นะคะจย์ถามตะวันจะซื้อขนมได้ทั้งหมดกี่ชิ้นอ่านี่คือจุดถามนะคะทีนี้ถ้าเราต้องการจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า48หารด้วย6นั่นเองนะคะเท่ากับเท่าไรก็ไปดูหารด้วย6ก็ไปดูสูตรคูณแม่ไหน แม่6 6คูณอะไรนะคะได้เท่ากับ48นั่นเองใช่ไหมคะตกลงว่า6อะไรคะไปดูสุดคูณแล้ว6 8 48ฉะนั้นคำตอบก็จะได้8นั่นเองนะคะเวลาตอบตะวันจะซื้อขนมได้ทั้งหมด8ชิ้นนั่นเองค่ะตอบเป็นเลขไทยนะคะ,ะหรือว่าใครจะใช้เปลี่ยนภาพจิงที่คุณครูสอนอันแรกหรือใครจะใช้วิธีการไปดูสูตรคูณก็ได้นะคะ,ะทีนี้ ในข้อ5ข้อ6คุณครูกวางฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมอีก2ข้อนะคะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะนักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปทรงแบบฝึกหัดหน้า24หน้า25ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะในโนต้ตเนาะหลังจากนั้นก็ครูกวางฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ